สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็จะเป็นวันอาทิตย์ที่ 15 กันยายนนะครับ วันนี้ผม YouTube ช่องคนรักบอนสีก็จะมีไม้มาแบ่งปันกันเช่นเคยนะครับ สามารถติดต่อแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ 0628180756 นะครับ ค่าจัดส่งเหมาทางไปรษณีย์ไทย 50 บาท สำหรับคนที่ไม่สะดวกก็เป็นปลายทางบวกเพิ่ม 70 บาทนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ YouTube ช่องคนรักบอนสีด้วยนะครับ จะได้มีไม้มาแบ่งปันกันเช่นเคยนะครับ เรามาเริ่มต้นแรกกันเลยนะครับ ต้นแรกจะเป็นจันทริกานะครับ ไม้ไซส์ใหญ่นะครับนี่ครับ ฟอร์มล้นกระถาง4แล้วเอาไป200 บาท เป็นไม้ที่สวยนะครับ จันทริกา นี่ครับนี่ต้นพี่เขาเป็นไม้แยกหน่อจะสวยประมาณนี้นะครับนี่ครับ สวยมากครับไม้ต้นนี้ แล้วก็จะมี หนุมานหาวไซส์นี้นะครับ กัดเม็ดมาแล้ว50 บาทนะครับนี่ครับ ก็จะมี อึ่งกาบนะครับนี่ครับ อันนี้จะเป็นอึ่งกาบไซส์โตนะครับนี่ครับอยู่ล้นกระถาง6แล้วอึ่งกาบ ผมแบ่งอยู่450นะครับ เป็นไม้ฟอร์มแม่พันธุ์นะครับนี่ชุดนี้สวยครับชุดนี้ ด้านนี้ก็จะเป็นพรเจ้าสัว พรเจ้าสัวแบ่งปันให้พิเศษเอาไป100 บาทนะครับนี่ครับ ด้านนี้จะเป็นเทวาสุวรรณไซส์โตนะครับนี่ครับ เทวาสุวรรณต้นนี้สวยครับ เอาไป100 บาทนี่ครับ ด้านนี้ก็จะเป็นไม้พร้อมผ่านะครับ เป็นไม้ที่มีหัวแน่นอน นี่จะเป็นกริดอสูรนะครับ ผมแบ่งอยู่200 บาทนะครับไซส์โตนะครับ พร้อมผ่า มีมาแบ่งให้2กระถางนะครับนี่ครับ ด้านนี้อีก1กระถางครับ ไม้ไซส์โตนะครับกริดอสูรนะครับ นำไปผ่าได้เลย200 บาทนะครับ กระถางละ200 บาท เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กันต่อนะครับ ด้านนี้ก็จะมีไม้ราคาเบาๆนิดหน่อยฟอร์มแม่พันธุ์นะครับ ด้านนี้จะเป็นครุฑาพญานาคไซส์โต ผมแบ่งอยู่100 บาทนะครับไซส์โตนะครับเนี่ย แล้วก็จะมีหลวงพ่อพูนก็แบ่งอยู่60 บาทนะครับนี่ครับ แล้วก็เยี่ยมตะวันไม้แยกหน่อไป80 บาทพอครับรายนี้ แล้วก็นี่ก็จะเป็นองค์หญิงทอฝันมีหัวนะครับนี่ครับเอาไป100 บาทนะครับ ราคาเบาๆด้านนี้ก็จะเป็นชมพูทวีปครับนี่ครับสวยมากครับนี่เอาไป70 บาทนะครับนี่ ราคาเบาๆนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นเพชรสุวรรณโชติไซส์โตเลยสวยมากครับต้นนี้ ไป100 บาทพอครับนี่ครับ เป็นไม้ฟอร์มแม่พันธุ์ราคาแบ่งปันกันนะครับ ชุดนี้เป็นไม้ที่ค่อนข้างจะสวยนะครับ เดี๋ยวเราไป ดูด้านนี้กันต่อนะครับ ก็จะมีไม้สวยๆมาแบ่งปันกันนะครับตรงนี้ อันนี้จะเป็นไม้ฟอร์มแม่พันธุ์นะครับ สำหรับคนที่ชอบไม้ตั้งแม่ครับนี่ครับ ตรงนี้จะเป็นออปติมัสหน้าแดงครับสวยมากครับชุดนี้ผมฟอร์มไว้ให้ในกระถาง6แล้วนะครับนี่ ออปติมัสหน้าแดงจะหายากครับนี่ ตัวนี้ผมแบ่งอยู่700 บาทนะครับ ราคาเบาๆตัวนี้ก็จะเป็นเทวาอภิรักษ์ นี่ครับกระดูกดำอมม่วงเป็นหน้าเข้มนะครับเขาจะไม่ใช่ ตัวที่อยู่ในตลาดจะเป็นด่างเหลืองธรรมดานะครับต้นนี้เขานี่หน้าเข้มเลยครับ กระดูกดำกระดูกม่วงเหลืองสวยครับต้นนี้ผมแบ่งอยู่ 1,000 บาทนะครับ เป็นฟอร์มแม่พันธุ์ ด้านนี้จะเป็นเทพพสุธาไซส์ใหญ่อยู่ในกระถาง6เป็นฟอร์มแม่พันธุ์ผมแบ่งอยู่250 บาทนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นใบเฟิร์นไซส์แม่พันธุ์เอาไป200 บาทนะครับใบเฟิร์นด่างสวยนะครับใบเฟิร์นนี่ครับ ด้านนี้ก็จะเป็น ใครสนใจเทพสิงหนสวยๆนะครับวันนี้มีมาแบ่งครับแต่เป็นฟอร์มแม่พันธุ์นะครับใหญ่นะครับไซส์โต ผมแบ่งอยู่300 บาทนะครับเทพสิงหนต้นนี้สวยมากครับ แล้วก็จะมีแนะนำอีกหนึ่งคาถางนะครับ อัศนีนาคสุวรรณ อัศนีเรืองฤทธิ์นะครับนี่ครับขออภัยด้วยครับ นาคสุวรรณก็จะเป็นด่างเหลืองนี่อัศนีเรืองฤทธิ์นะครับเป็นไม้จำนวนน้อยในตลาดนะครับ ผมแบ่งอยู่กระถางละ500 บาทนะครับนี่ครับต้นนี้สวยมากครับฟอร์ม compact ครับต้นนี้ เรามาดูด้านนี้กันต่อนะครับ ช่วงนี้ฝนตกครับก็ระวังสุขภาพกันด้วยครับช่วงนี้ฝนฟ้าก็มาบ่อยนะครับ ด้านนี้จะมี บังเกิดเกล้าไซส์นี้ประมาณนี้ครับผมแบ่งอยู่250นะครับป้ายสวยครับต้นนี้ บังเกิดเกล้า แล้วก็มณีเมขลาด่างสวยๆเอาไป60 บาทนะครับนี่ครับ ด้านนี้ก็จะเป็นเหนือดวงป้ายสวยๆผมแบ่งราคาพิเศษให้เอาไป250 บาทนะครับนี่ ด้านนี้ก็จะเป็น ทรัพย์มหาศาลนะครับนี่ครับเอาไป150 บาทนะครับทรัพย์มหาศาลไป150 บาทนะครับ นี่จะมีผู้ช่วยมานะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น บุพเพสันนิวาสเอาไป50 บาทพอครับราคาเบาๆ บุพเพสันนิวาส แล้วก็จะมีมนมายา80 บาทสวยๆเลย80 บาทครับนี่ครับสวยมากครับตัวนี้ มาด้านนี้ก็จะเป็นศิลาแผลงหน้าม่วงครับเนี่ยต้นนี้ม่วงสวยชัดเจนครับผมแบ่งอยู่ 1,000 บาทนะครับนี่ครับ เป็นศิลาแผลงหน้าม่วงครับสวยครับต้นนี้ แล้วก็จะมีทองจันทร์เทพๆเลยต้นนี้พิเศษเอาไป200 บาทพอครับรายนี้ ต้นนี้จะเป็นลูกไม้เหลืองอาจารย์ปอผมแบ่งอยู่80 บาทนะครับลูกไม้เหลืองอาจารย์ปอนะครับนี่ ก็จะมีด้านนี้ก็จะเป็นเงาจันทร์เอาไป250 บาทครับเงาจันทร์ แล้วก็จะมี ทักซิโดทักซิโดสวยๆเลยเอาไป250 บาทนะครับนี่ครับทักซิโด แล้วก็จะเป็นดิทินี่นะครับ ดิทินี่เอาไป60 บาทพอครับ ไปเบาๆอันนี้จะเป็นศิลา จักรพรรดิแผงเอาไป80 บาทครับสวยๆด้านนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อเคลือบหลวงพ่อเคลือบเอาไป50 บาทนี่ครับ ด้านนี้จะเป็นสายพระเนตรสวยๆเลยโอ้กัดสีสวยมากครับเอาไป100 บาทสายพระเนตรนะครับ ก็เรนูนครก็ไป100 บาทครับราคาเบาๆด้านในนี้จะเป็นหมอชานยุทธนะครับหมอชานยุทธผมแบ่งอยู่50 บาท ต้นนี้ก็จะเป็นวันศุกร์กัดสีมาสวยๆก็เอาไป80 บาทครับราคาเบาๆ นี่ครับ เรามาจัดราคาเบาๆกันนะครับรายนี้นี่ เดี๋ยวเราไปดูด้านนี้กันต่อนะครับ ด้านนี้กันต่อ นี่ก็จะเป็น ไม้ไซส์กลางๆไซส์ธรรมดานะครับนี่ ด้านนี้จะมี อุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับต้นนี้เอาไป400 บาทนะครับต้นนี้สวยครับ แล้วก็จะมีนี่ครับเพชรจอมทองต้นนี้สวยเอาไปกระถางละ60 บาทพอครับ มีมาแบ่ง2กระถางครับนี่ครับกระถางละ60 บาทเพชรจอมทองนะครับ แล้วก็จะมีพริกชมพู เอาไป200 บาทครับนี่ นี่ก็จะเป็นซับพูนผลสวยๆเลยเอาไป50 บาทนะครับเนี่ย แล้วก็ทศกัณฐ์ทรงเครื่องสามารถทักมาสอบถามดูขอรูปต้นแม่ได้นะครับเอาไป100 บาททศกัณฐ์ทรงเครื่องครับเนี่ย ด้านนี้ก็จะเป็นจตุรเทพหน้าแดงเอาไป60 บาทนี่ครับ นี่จะเป็นเกาะเกร็ดสวยๆเลยไปกระถางละ80 บาทนะครับนี่ครับ มีแบ่ง2กระถางนี่ครับเกาะเกร็ดครับสวยๆเลยกระถางละ80 บาทครับสวยๆเลย ครับสวยมากครับ อันนี้ก็จะเป็นโรสแผงต้นนี้สวยครับผมแบ่งอยู่70 บาทนะครับโรสแผงนะครับ นี่ครับศิลาจักรพรรดิอีกต้นนึงเอาไป80 บาท แล้วก็ลูกไม้บอนกาบเอาไป50 บาทนะครับนี่ครับสวย ด้านนี้จะเป็นเท้าทองอินหน้าเทพมากเลยครับเท้าทองอิน เท้าทองอินก็ไป100 บาทพอครับ เป็นไม้สวยครับไซส์ใหญ่นะครับนี่สามารถไปลง8ได้เลย แล้วก็เทพเทวฤทธิ์ก็ไป50 บาท แล้วก็จะมีทองสยามขอคนไวครับต้นนี้เอาไป120 บาทครับราคาเบาๆ แล้วก็จะมีเมืองนครชุมป้ายเขียวสวยๆไป50 บาท ต้นนี้ก็จะเป็นตุลาการก็ไป70 บาทพอครับนี่ ด้านนี้จะมีมณีนพรัตน์สวยๆมาแบ่งครับด่างสวยมาก ไปกระถางละ100 บาทมีมาแบ่ง2กระถางนะครับ ต้นนี้จะเป็นกระถางที่2สวยมากครับมณีนพรัตน์ไปกระถางละ100 บาท แล้วก็บัวสวรรค์ต้นนี้ก็ไป70 บาทครับนี่ จัดไปราคาเบาๆกันเลยครับรายนี้ มาดูด้านนี้กันต่อนะครับ อาจจะมีไม้มาแบ่งไม่เยอะเท่าไหร่นะครับรายนี้ ด้านนี้ก็จะเป็นนี่ครับ ทับทิมทองมีแบ่ง2กระถางทับทิมทอง ไปกระถางละ80 บาทนะครับทับทิมทอง ดูด้านนี้อีกกระถางหนึ่งครับทับทิมทอง กระถางละ80 บาทนะครับทับทิมทองนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเทพสายฟ้าเทพสายฟ้าผมก็แบ่งอยู่แค่50 บาทครับให้ราคาเบาๆต้นนี้จะเป็นเทวีสุริยาแผงครับต้นนี้สวยมากครับ กัดชมพูสวยงามมากเอาไปกระถางละ100 บาทนะครับเทวีสุริยาแผงนะครับ แล้วก็จะเป็นรัชตะพังแก้วเอาไป100 บาทพอครับจัดไปราคาเบาๆต้นนี้จะเป็นมณีลักษมีแบบแดงสวยมากครับต้นนี้นี่ครับ ชัดเจนเลยสวยมากครับต้นนี้ ผมแบ่งอยู่100 บาทนะครับมณีลักษมีนะครับ ก็จะเป็นลักเอยลักเอยเอาไป50 บาทพอราคาเบาๆต้นนี้จะเป็นแม่ฟ้าหลวงที่ตัวตรงปกเขาจะหน้าอย่างนี้ครับ จะหน้าแดงชมพูสวยๆเลยผมแบ่งอยู่กระถางละ180 บาทนะครับขอคนไวนะครับ เป็นไม้ที่ค่อนข้างจะสวยงามมากครับ อาจจะเป็นแหลมสมิลาไซส์นี้ผมแบ่งอยู่60 บาทนี่ครับ แล้วก็จะเป็นเทวาสุวรรณมี2กระถางราคาพิเศษเอาไป70 บาทครับมี2กระถางครับนี่ครับไซส์นี้ประมาณนี้นะครับนี่ครับ ไปกระถางละ70 บาทนะครับ ด้านในจะเป็นกาคาบพริกไม้แยกหน่อนะครับผมฟอร์มกระถาง 5.5 ไว้ให้แล้วนะครับ กาคาบพริกผมแบ่งอยู่200 บาทนี่ครับเป็นไม้แยกหน่อนะครับ แล้วก็เทวาสุริยันเอาไป60 บาทนะครับ ด้านนี้จะเป็นมณีลำเพชรแผงหน้าแดงสวยงามมากเป็นตัวแผงครับ ผมแบ่งให้พิเศษ80 บาท ต้นนี้ก็จะเป็นเพชรราชาไป100 บาทครับสวยมากครับต้นนี้ ด้านในจะเป็นเจ้าหญิงรัตติการก็ไป50 บาทนะครับ50 บาท อันนี้จะเป็นกัญญาวัชระแบ่งอยู่กระถางละ70 บาทมีแบ่ง2กระถางป้ายสวยมากครับ นี่ครับกัญญาวัชระนะครับเอาไปกระถางละ70 บาทพอครับนี่ ราคาเบาๆครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กันอีกนะครับ อันนี้ก็จะมีไม้สวยๆมาแบ่งอีกครับด้านนี้ อันนี้จะเป็น นี่ครับมณีจันทร์สวยๆเลยโอ้โหไซส์สวยไซส์โตครับ มณีจันทร์ผมแบ่งอยู่100 บาทครับกัดเม็ดมาสวยงามมากครับ เป็นบอนอีกตัวที่สวยนะครับ ด้านนี้จะเป็นเกาะเกล็ดแผงไม้แยกหน่อนะครับนี่ครับสวยงามครับต้นนี้ ผมแบ่งอยู่250 บาทก็เป็นตัวแผงนะครับไซส์โต ด้านนี้ก็จะเป็นลูกไม้ นี่ครับเป็นลูกไม้นะครับเขาโตขึ้นเขาจะเป็นสีออกพาสเทลหลายสีมากครับจุดนี้ มีแดงชมพูขาวเหลืองจะมีครบครับต้นนี้ผมแบ่งอยู่250 บาทนะครับมีมาให้1กระถางครับขอคนไวนะครับ แล้วก็สิริมงคลดีไซส์นี้ต้นนี้แบ่งอยู่120 บาทนะครับ ไป120 บาทพอแล้วถ้าเป็นไซส์นี้ก็จะแบ่งอยู่กระถางละ80 บาทนะครับนี่ครับ สิริมงคลดีนะครับเผื่อมีคนสนใจครับนี่ครับ ก็จะมีทศกัณฐ์ลงสวนทศกัณฐ์ลงสวนผมแบ่งอยู่กระถางละ200 บาทนะครับมีแบ่ง2กระถาง นี่ครับสวยทั้ง2กระถางเลยนะครับ ทศกัณฐ์ลงสวนนะครับเขาจะเป็นทศกัณฐ์ที่ด่างขาวด่างเหลืองครับเป็นไม้ที่สวยอีกตัวที่น่าเก็บนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นราศีกุมหน้าส้มนะครับนี่ครับสวยงามมากครับ ใบด้านล่างก็จะมีตำหนินิดหน่อยนะครับผมแบ่งอยู่200 บาทต้นนี้ส้มมาแล้วนะครับนี่ครับ แบ่งแค่ราคาเบาๆ200 บาทนะครับ ต้นนี้ก็จะเป็น แดงอันดาแผงครับนี่ครับใบใหม่มาสวยงามมากครับนี่ แดงอันดาแผงผมแบ่งอยู่เอาไป70 บาทนะครับราคาเบาๆ ต้นนี้ก็จะเป็นเลสตาสวยงามมากครับนี่ด่างสวยทุกใบเลสตาผมแบ่งอยู่200 บาทนะครับ เป็นไม้จำนวนน้อยนะครับนี่ครับ แล้วก็เศรษฐีปีชวดต้นนี้สวยมากครับผมแบ่งอยู่100 บาทนะครับ มีให้1กระถางนะครับ ด้านนี้จะเป็นบัมเบิลบีนะครับไซส์นี้ประมาณนี้นะครับขอคนรับได้ก็จะแบ่งอยู่กระถางละ250 บาทนะครับนี่ครับ บัมเบิลบีนะครับสวยครับมีแบ่ง2กระถาง กระถางละ250 บาทนะครับนี่ครับ ก็จะมีไม้มาแบ่งปันกันประมาณนี้นะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ฝนฟ้าตกบ่อยก็เลยต้อง มีไม้มาแบ่งแค่ประมาณนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ YouTube ช่องคนรักบอนสีด้วยนะครับจะได้มีคลิปใหม่ๆมานำเสนอกันอยู่เรื่อยๆนะครับ แอดไลน์มาดูต้นไม้ได้ที่เบอร์ 0628180756 นะครับ ค่าจัดส่งเหมาทางไปรษณีย์ไทย50 บาท สำหรับคนสะดวกปลายทางก็บวกเพิ่ม70 บาทนะครับ สำหรับวันนี้ YouTube ช่องคนรักบอนสีก็มีไม้มาแบ่งปันกันประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ